เมนูข้าวหมดหม้อมาอีกแล้วค่ะทุกคนก่อนเห็นเพื่อนทำซุปเห็ดเลยนึกอยากจะกิน
วัน เป็น
อีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมาก และเมนูนี้ทำให้เจริญอาหารสุดๆ
และ
ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการนำพริกหอมกระเทียมมาคั่วหยงจะใส่น้ำลงไปคั่วด้วยค่ะ เพราะจะทำให้เขาไม่ฉุนมากแล้วก็สุกไว หรือถ้าใครจะเอาไปย่างไฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลย คั่วให้หอมให้เกรียมนิดๆเป็นอันได้ค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ และนำเห็ดลงมาต้ม ส่วนเห็ดนะคะก็ใส่ตามชอบเลย วันนี้หยงไปตลาดได้เห็ดขอนขาว เห็ดฟางแล้วก็เห็ดชิเมจิมาค่ะนำมาต้มให้สุกนะคะ แล้วก็พักไว้ จากนั้นก็มาโขลกเครื่องกันต่อเลยค่ะนำพริกหอมกระเทียมที่คั่วลงมาโขลกพอหยาบๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดที่เราต้มเมื่อกี้นี้ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้ากับผงนัวแค่สองอย่าง หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็สามารถเพิ่มมะนาวได้ค่ะ แล้วก็ตำโคเลงโคเลงให้ทุกอย่างเข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วตบท้ายด้วยใบสะระแหน่กับต้นหอมซอย แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบเป็นอันเสร็จค่ะเมนูนี้
แล้ว
ทุกคนเมนูนี้คือทำง่ายสุดๆแล้ว จะกินกับข้าวเหนียวก็ได้หรือข้าวสวยก็เข้ากันสุดๆค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟพร้อมกับผักสด บอกเลยค่ะเมนูนี้ถ้าใครยังไม่เคยกินต้องลองเลย ลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคน Enjoy ค่ะ